โอ้โห เฮ้ย ลูกศรอย่างโหด เออ โอ้โหขนลุกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ขนลุก เฮ้ยเอาจริงเหรอ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะมาเป็นคลิปรวมพลคนหลอนหรือว่าโหดดีเนี่ยอันนี้มันทั้งหลอนทั้งโหดเลยนะสำหรับสาม mod นี้ที่พี่เอามารวมให้ทุกคนได้ชมกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวอันแรกเดี๋ยวเราไปดูการสู้กับตัวเองแบบหลอนๆกันก่อนนะฮะซึ่ง mod นี้เขาใช้ชื่อว่า Confronting Yourself หรือว่าการเผชิญหน้ากับตัวตนของตัวเองอะไรประมาณนี้นะฮะอ่าน่าสนใจเอามากๆนะครับแล้วก็สำหรับ mod ที่สองนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกับ Pibby Robin นะฮะซึ่งอันเนี้ยเขาใช้ชื่อว่า vs กับ Corrupted Robin หรือว่า Teen Titan Go อะไรประมาณนี้นะฮะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูใน mod ที่สองนะฮะสำหรับอันนั้นนะครับแล้วก็ mod สุดท้ายนะฮะ mod ที่สามน่าจะเป็นที่ชื่นชอบของใครๆหลายๆคนนะฮะนั่นคือตัวละครชื่อดังของเรานั่นเองก็คือเจ้าตัว Huggy Wuggy นะฮะซึ่ง Huggy Wuggy ในเวอร์ชันนี้นะฮะมาในรูปแบบ cover เพลง Monochrome นะฮะแล้วก็ในเพลงปกติเขาได้ทำการ cover ใหม่เขาได้ทำการ remaster ใหม่นะฮะเดี๋ยวพี่จะไปเล่นทั้ง mod ให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่นะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อๆไปนะครับมาให้กำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับอันนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ mod แรกกันเลยครับก็คือ Confronting Yourself หรือว่าการเผชิญหน้ากับตัวเองของ Boyfriend นะฮะมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูที่ Story Mode กันเลยนะครับ Boyfriend แล้วสู้กับ Boyfriend แบบอารมณ์แบบเหมือน Corrupted เลยนะเห็นปะหัวแบบกระดิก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  <laughs> เฮ้ยเขาอยู่ในด่านที่มีชื่อว่า Who is this หรือนี่มันใครกันเนี่ยเอาว่ะ week ที่หนึ่งนะฮะ Confronting Yourself ป่ะไปดูกัน
Three, two,
เฮ้ย โหเดี๋ยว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  โอ้โห เฮ้ย ลูกศรอย่างโหด แล้วดูไอคอนดิไอคอนหลอนมากเลยนะ โอ้โหกดไม่ทัน เขาวางลูกศรได้โหดมากเลยนะฮะ เออ เฮ้ยดู boyfriend ที่ฝั่งตรงข้ามเราดิครับ ตาสีแดงด้วยนะ สู้กับตัวเอง ที่โดนปีศาจสิงหรือเปล่า หรือมันคือ doppelganger เอาว่ะ เอ้ยน่าสนใจนะแต่ด้วยเสียงเพลงเหมือนมีความเป็นโซนิกด้วยเนาะใช่ไหม เอ้ยชัดเลยเพลงโซนิกนี่หว่า ก็ว่าเพลงคุ้นๆ เออ โซนิก อี เอ็กซ์ อี นะฮะ มาว่ะ เป็น Boyfriend อี เอ็กซ์ อี แต่เขาวางลูกศรได้ดีนะครับ เพราะเพลงมันเร็วอ่ะ เออ แล้ววางลูกศรมาสนุกดี เออ ได้อยู่ได้อยู่ เออ เออมา เพลงเพราะดีเนาะ เอ้ย มาวะ เอาว่ะ เออ เขาเข้าใจทำ boyfriend ฝั่งตรงข้ามนะ สีแบบจางๆด้วย โอ้โห เออ เอ้ย เอาว่ะ ทำดีมาก เออ เพลงมันมากเลยนะ กดสนุกมากด้วย เฮ้ย สุดยอด เงึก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 ดูดิ boyfriend ที่ไอคอนอ้าปากด้วย น่ากลัวจัง เฮ้ย เอาว่ะ ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะ อันนี้ฉากตายเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มา ขอดูฉากตายหน่อย เอื้อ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  อ่าฉากตายเป็นแบบธรรมดานะครับ เผื่อน้องๆถามมานะฮะ เอาล่ะ ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดู mod ที่สองกันเลยนะฮะ แต่อันนี้ทำดีมากนะ ชอบมากเลย ดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะฮะ เพลงเพราะดี อ่ะไปไปที่ mod ที่สองกัน เอาละครับ อันนี้เราก็มาอยู่ใน mod Pibby Robin หรือว่า Teen Titan Go แล้วนะฮะ มาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่า อันนี้เป็นหน้าเมนูนะ อ่า เป็นแบบไม่มีตัวละครนะใช่ไหม อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูในหน้าเมนูนะฮะ เย้ไปไปดูที่ Story Mode เลยแล้วเมื่อกี้เหมือนมีไอ้นี่ปะ มองไม่ทันนะ เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ <laughs> ตึกตัวทีอ่ะ Teen Titan มาแล้วว่ะ อยู่ที่ด่านชื่อว่า Titan Tower Trouble นะฮะ เอ้ย อารมณ์แบบ Triple Trouble อะไรประมาณนี้ป่ะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ในด่าน Weak Robin ระดับ Hard เพลง Bossy นะฮะ เข้าใจคิดชื่อเพลงนะ คือ Robin เป็นตัวละครที่แบบค่อนข้าง bossy ไง ชอบสั่งคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่า bossy นะฮะ มา มาว่ะ ดูดิ ตัวละครโดนกลืนกินไปแล้วนะครับ เพลงน่าสนใจมากเลยนะ เฮ้ย เออ เฮ้ยทำดี เฮ้ยเพลงดีนะ อ่า เอ้ยได้ว่ะได้ว่ะ เฮ้ยเขาทำเพลงดีมากเลยนะเพลงเพราะดี เพลินๆ อ่า เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เออ เขาบอก เอ้ยได้ได้ได้ เพลินมากเลยนะเพลงนี้ <laughs> ตัวละครแบบน่ากลัวมากเลย น่ากลัวแบบฮาๆนะเอาอ่ะก็สมกับเป็นคอนเซปต์ของโรบินจาก Teen Titans Go นะฮะ อันนี้อารมณ์แบบประมาณว่า boyfriend บุกมาที่ตึกเขานะฮะ ตุ๊กตาด้านหลังน่ารักดี เอ้ย เอ๊ะก็น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวต่อจากนี้เดี๋ยวเราไปดูอันนี้กันดีกว่าฉากตายนะไม่รู้อันนี้เขาได้เปลี่ยนฉากตายหรือเปล่านะฮะมาไปดูกัน มา ไหนขอดูฉากตายหน่อยว่าเป็นยังไง เอื้อ อ่าฉากตายอันนี้ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะฮะมาเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ mod ต่อไปกันเลยเนอะสำหรับ Pibby Robin อันนี้พี่ว่ามันก็โอเคนะฮะไม่น่าเกลียดนะสนุกดีเพลงเพราะดีเพลินๆดีนะฮะมาตัวละครก็ออกแบบได้ดีนะฮะมาเดี๋ยวเราไปดู mod ที่สามกันเลยนะครับ Huggy Wuggy ของทุกคนมาแล้วไปไปดูกันเอาละครับอันนี้เราก็มาอยู่ใน mod ที่เขาตั้งชื่อว่า Huggy Wuggy Remaster นะฮะซึ่งเขาได้ทำการ Remaster เป็นรูปแบบใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีการทำ cover เพลง Monochrome เป็นแบบ Huggy Wuggy แบบหลอนๆแน่เฮ้ยปกติ Huggy Wuggy มันก็ดูหลอนอยู่แล้วนะนี่ยังจะทำแบบหลอนๆอีกนะฮะดูดิเห็นว่า Playtime แล้วก็มี Monochrome เข้ามานะฮะมาแต่ยังไงเดี๋ยวพี่จะพาไปดูอันแรกกันก่อนนะครับว่าเขาได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะฮะมาไปดูกันรวมถึงฉากตายด้วยนะ ดูดิ เฮ้ยเปลี่ยน boyfriend Huggy Wuggy เหมือนเขาทำสวยขึ้นเยอะเลยอะ remaster ได้สวยมากเลยนะฮะ Huggy Wuggy เวอร์ชันมีขนหน้าอก <laughs> หยอกหยอกหยอก <laughs> เฮ้ยเนี่ยแต่ Boyfriend เวอร์ชันนี้ไม่เคยเห็นเลยนะฉากตายเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูท้าย mod นะฮะ เอ้ยเหมือนมันจะพุ่งใส่ตัวเราเลย เอาว่ะ เออ Boyfriend บอกบอยย่าน ล้วงกระเป๋าร้องเพลงโชว์ อ่า ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ไอคอนน่ารักดีเนาะดูดิ มียิ้มให้ด้วย เออ ตาด ตาด เอ้ยเพิ่งสังเกตนะกำแพงตรงบันไดอ่ะเห็นป่ะ มันเป็นแบบเหมือนเลือดเลือดอาบเต็มไปหมดเลยนะ เอาว่ะ อาจจะเป็นรอยจูบของ Huggy Wuggy <laughs> หยอกหยอกหยอก ตืดตืดตืดอ่า แต่ remaster เวอร์ชันนี้พี่ว่าเขาทำสวยขึ้นเยอะเลยนะฮะ ดูตัวละคร Huggy Wuggy ดิครับขยับ smooth ดีนะชอบชอบ แต่เพลงเพราะดีเนอะ อ่า yeah yeah เออ ดู boyfriend ยิ้มดิครับ แล้วก็ที่ที่หน้าอกยังมีรอยกาทับอยู่เหมือนเดิมนะ เออ แต่ boyfriend นี่มีเอกลักษณ์นะเป็นหมวกแก๊ปไงสีแดงแล้วก็ ปีกหมวกนี่เป็นสีฟ้านะ แล้วก็ใส่หมวกแบบกลับหลัง อ่า เออได้อยู่ได้อยู่ Yeah Let's go มากอดทีหนึ่งเย่ เอ้ย ตาเขาเหมือนเป็นกล้องเลยเนอะ <laughs> เวอร์ชันเนี้ย เขาทำแววตาได้สวยดีนะพี่ชอบนะเออ ใช้ได้ใช้ได้ ไงมีคนอยู่ข้างในไง เหมือนนะเหมือนเหมือนเหมือนเอออันนี้เดี๋ยวเราไปดูเพลง Monochrome กันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะเฮ้ยตื่นเต้น
Three, two, one.
โอ้ my god โอ้โหขนลุกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ขนลุก เฮ้ยเอาจริงเหรอแล้วทำไมมี boyfriend นั่งรถเข็นอยู่ด้านหลังด้วยเอาว่ะ เฮ้ย โอ้โห เสียงหลอนดีนะ อันนี้คือ boyfriend โดนกอดไปแล้วไง <laughs> เลยไปนั่งรถเข็นอยู่ด้านหลังแบบนั้น ไอคอนก็น่ากลัวนะฮะไอคอนเป็นสีขาวไปแล้วอะ เออ เขาวาดได้สวยนะฮะดูดิมันอารมณ์เหมือนแบบ เรียกว่าไงอ่ะ เหมือนผิวหนังเขาโดนถอดออกไปอ่ะเห็นไหมสีน้ำเงินโดนถอดไปกลายเป็นสีขาว น่ากลัวจัง ดูดิหัวกระตุกด้วย อ่า อ้าปากน่ากลัวน่ากลัว เออมาดิครับจัดไป เอ้ยนี่ jump scare ของเขานะฮะเอ้ยเสียงดังจัง เสียงยังหลอน เอ้ยตกใจ เออ ได้อยู่ได้อยู่ แต่เขาเข้าใจทำนะ ดูดิ <laughs> พี่ชอบมากเลยที่แบบเอา boyfriend ไปนั่งรถเข็นอยู่ด้านหลังอย่างนั้นนะเออเข้าใจทำดิ เฮ้ยเฮ้ยตอนโวยวายตอนท้ายยังหลอนเลยสำหรับอันนี้เดี๋ยวเราไปดูฉากตายกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะมาไปดูกัน ไหนขอดูฉากตายหน่อยสิ เจ้า Huggy Wuggy ปากปากใหญ่ <laughs> ปากเจอ <laughs> โอ้ย มาเอ้ยเอาว่ะอ่อยอ่อยเอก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 โอ้ยเออฉากตายก็เป็นแบบธรรมดานะฮะเผื่อน้องๆถามมานะครับ ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปอะไรแบบนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์กับคลิปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ครับแล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้กด sub นะฮะพิจารณาการกด sub กดกระดิ่งให้กับพี่ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะรวมทั้งหมดสาม mod มาให้ทุกคนดูเช่นเคยนะฮะเป็นรวมพลคนโหดในเวอร์ชั่นนี้นะครับซึ่งได้แก่การสู้กับตัวเองใช่ไหมฮะแล้วก็มีการสู้กับ Pibby Robin แล้วก็มาสู้กับ Huggy Wuggy ในเวอร์ชั่นแบบใหม่นะฮะมาเจอแบบ monochrome ด้วยนะน่ากลัวมากๆเลยสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาไปก่อนนะฮะทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับเป็นห่วงทุกคนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ